ในอดีตนะคะธัญเคยเป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้า 3 ปีเต็มๆ แล้วก็มาต่อเป็นแพนิค ตอนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยธัญต้องพบจิตแพทย์เนาะอยู่กับจิตแพทย์เนี่ยมา 3 ปี เข้าออกโรงพยาบาล แทบจะแบบว่าทุกอาทิตย์ แล้วพอมาหลังจากนั้นเนี่ยหายจากโรคซึมเศร้าไปก็ผ่านอีก 4 ปี ปรากฏว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคแพนิค ตอนที่เป็นโรคแพนิคเนี่ยชีวิตคือบอกเลยคำเดียวว่า มันมีผลกระทบกับการทำงานมากธัญเคยครั้งหนึ่งที่เสี่ยงงานใหญ่ คือแบบนัดทีมงานทุกอย่าง นัด production แต่งหน้ามา แต่พอ panic กำเริบปุ๊บ คือต้องยกเลิกหมดเลย แล้วเราก็ตอนนั้นอะคือด้วยความที่เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร มันหายใจไม่สุด พอเวลาหายใจแบบมันหายใจไม่ออก เหมือนคนกำลังจะขาดอากาศหายใจอะแบบนั้นเลย ก็ไปที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าเป็นโรคแพนิค ตอนนั้นก็คือวิตกกังวลกลัว กลัวไปเลย กลัวว่าเฮ้ยโรคแพนิคมันจะกำเริบอีกหรือเปล่า ก็เป็นคนที่ต้องติดยา พกยาไปไหนมาไหนต้องกินยา คือถ้าไม่มียาไม่ออกจากบ้าน ยิ่งไปต่างจังหวัดนี่ยิ่งใหญ่เลย คือไปต่างจังหวัดถ้าแบบลืมเอายามาเนี่ยกลับบ้านทันที เพราะกลัว กลัวมากๆ จนกระทั่งไปหาหมอ ไปพบหมอตามปกติ หมอก็พูดมาคำหนึ่งเป็นคำถามที่เปลี่ยนชีวิตธัญเลย หมอถามขึ้นมาว่าจะกินยาไปตลอดชีวิตหรอ พอมันได้ยินปุ๊บมันก็เลยทำให้ธัญรู้สึกว่าแบบเออจริงว่ะ จะกินยาไปตลอดชีวิตหรอ ก็เลยถามหมอว่าหมอคะแล้วจะทำยังไงอะไม่กินยาต้องรักษาตัวเองยังไง หมอบอกว่าให้ไปปฏิบัติธรรมไปนั่งสมาธิ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบห่างไกลในชีวิตมาก เราเป็นคนที่ตื่นมาแล้วหัวสมองมันทำงานเลย แล้วเวลาที่นอนปุ๊บก็หลับไปกับการคิดงาน แล้วอยู่ดีเนี่ยพอมานั่งสมาธิปุ๊บโอ้โห คิดนู่นคิดนี่เข้ามาสารพัดเลย มันก็เลยทำให้เราเนี่ยนั่งสมาธิไม่ได้ แล้วมันจะไปแบบไหนวะ ไปยังไงวะ ก็เลยไปเรียนรู้วิธีการนั่งสมาธิ ไปปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้ ผลสุดท้ายมาจบที่การใช้พลังงานคลื่นเสียงขันธิเบศ พอเราใช้คลื่นเสียงเนี่ยนำมันทำให้ท่านเนี่ยเข้าสู่สมาธิได้ไวขึ้นและเร็วขึ้น ใจมันเบา พลังงานของการโฟกัสเนี่ยมันมีมากขึ้น พลังงานของการโฟกัสคืออะไร คือปกติเป็นคนที่ทำอะไรเร็วไวรีบ ต้องให้เสร็จต้องให้ได้ แต่บางทีขาดการพิจารณา ขาดการไต่ตอง แต่พอเรานั่งสมาธิเนี่ยเราได้พิจารณามากขึ้น เราได้ไต่ตองมากขึ้น ทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานเนี่ยมันได้ดีมากขึ้น จากคนที่นอนหลับยาก จากคนที่ไปไหนมาไหนวิตกกังวล กลัวต้องพกยาตลอดเวลา กลายเป็นคนว่าหลับง่าย <laughs> อยู่ที่ไหนมุมไหนก็หลับเป็นคนที่มีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตมากขึ้น คือไม่ต้องใช้ยาแล้วทุกวันนี้ แล้วก็รู้สึกจัดการอารมณ์ตัวเองได้เร็วและไว มันก็เลยทำให้ธัญรู้ว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราทุกคนเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องนี้กันเยอะมาก มันอยู่ที่ใครยอมรับไว้ ก็แก้ปัญหาตัวเองได้เร็ว แต่ถ้าเราไม่ยอมรับว่าเรามีปัญหาเนี่ยมันแก้ได้ช้า หลังจากการศึกษามาเต็มๆนะ 2-3 ปีธัญก็เริ่มที่จะเอามาสอนลูกศิษย์ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือบางคนเนี่ยร้องไห้ออกมาแบบร้องแบบหนักมาก บางคนคือตัวชาไปครึ่งซีก บางคนคือตาปิดไปเลย พลังงานคลื่นเสียงที่มันเข้าไป ที่ทำให้จิตเรามันเบา จิตเรามันสบายเนี่ยมันดีขึ้น ธัญก็เลยเป็นช่องทางว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการนวดหน้ายกกระชับอยู่แล้ว การกัวซาผิวหน้าอยู่แล้ว ก็เลยเอามาควบคู่ไปกับการนวด มันยิ่งทำให้ลูกค้าแบบเบาสบาย เนี่ยก็เลยเป็นที่มาของธัญว่าธัญอยากที่จะแบบว่าส่งต่อพลังงานดีๆ ส่งต่อเทคนิคดีๆ แบบเนี้ย คือส่งต่อให้กับไม่ใช่แค่กับลูกศิษย์ จากปัญหาตรงจุดเนี้ยธัญ ได้เจอลูกศิษย์เยอะแยะมากมาย ก็มีปัญหาอาการเดียวกัน วิตกกังวล ตื่นตระหนก ตกใจ ซึมเศร้า มันก็เลยเป็นที่มาของธัญญาณีเวลเนสแอนด์สปา
ด้วยรักจากใจธัญ ธัญนี สวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ